สวัสดีครับคุณโปร และสวัสดีท่านผู้ฟังหมอเฟิสท์บอกต่อ แฮชแท็กกินดีชีวิตเปลี่ยนทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในพอดแคสต์ที่จะมาไขข้อข้องใจเรื่องสุขภาพ และการกินแบบเข้าใจง่ายๆ กับผมหมอเฟิสท์สัตวแพทย์ที่หลงใหลในการดูแลสุขภาพ และโภชนาการ และคุณโปรคนเดิมครับ
สวัสดีค่ะหมอเฟิสท์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้โปรมีคำถามสำคัญมากเลยค่ะหมอ ต่อเนื่องมาจากเรื่องวินัยเลย นั่นก็คือเรื่องของการสร้างนิสัยการกินดีค่ะ เพราะบางทีเราก็ทำได้แค่ช่วงลดน้ำหนัก พอถึงจุดหนึ่งก็หลุด ไม่รู้จะทำยังไงให้มันเป็นนิสัยไปตลอดชีวิตแบบไม่ต้องฝืนเลยค่ะหมอ
อืม เป็นคำถามที่ยอดเยี่ยมมากครับคุณโปร และนี่คือหัวใจสำคัญของการลดน้ำหนักอย่างยั่งยืน และมีสุขภาพดีตลอดไปเลยครับ เพราะในระยะยาวเนี่ย นิสัยสำคัญกว่าวินัยครับ
ทำไมถึงเป็นแบบนั้นคะหมอ
ลองนึกภาพดูนะครับคุณโปร วินัยเนี่ยคือการที่เราต้องใช้พลังใจ ความมุ่งมั่น เพื่อบังคับตัวเองให้ทำในสิ่งที่เราอาจจะไม่อยากทำหรือรู้สึกเหนื่อยที่จะทำครับ เหมือนเวลาที่เราต้องออกกำลังกายตอนเช้า ทั้งที่ง่วงมากๆ หรือต้องกินข้าวกล้อง ทั้งที่อยากกินข้าวขาวใจจะขาดครับ
ใช่เลยค่ะ รู้สึกเหนื่อยมากเลยค่ะ
แต่พอเราทำสิ่งเหล่านั้นจนกลายเป็นนิสัยแล้วเนี่ย มันจะกลายเป็นการทำไปเองโดยอัตโนมัติเลยครับ เหมือนเวลาที่เราแปรงฟันตอนเช้า หรือขับรถไปทำงาน เราไม่ต้องใช้พลังใจในการตัดสินใจ หรือบังคับตัวเองแล้วใช่ไหมครับ มันเป็นสิ่งที่ร่างกายเราเรียนรู้และทำไปเองโดยไม่เหนื่อยล้าครับ
อ๋อ คือทำจนชินไปเองเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยครับ และนี่แหละครับคือเป้าหมายสูงสุดของเราในการดูแลสุขภาพครับ การสร้างนิสัยกินดีจะทำให้ชีวิตง่ายขึ้นเยอะเลยครับ อืม ทีนี้เรามาดูหลักการสร้างนิสัยกินดีที่ใครๆ ก็สามารถเริ่มต้นได้ง่าย ๆ กันครับ ผมมี สี่ หลักการสำคัญมาฝากครับ หนึ่ง. เริ่มต้นเล็กๆ หรือ tiny habits ครับ หลายคนมักจะพลาดตรงที่อยากจะเปลี่ยนเยอะพร้อมกันทีเดียว เช่นพรุ่งนี้จะกินคลีน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์จะออกกำลังกายทุกวัน ซึ่งมันยากที่จะทำต่อเนื่องครับ ให้เราลองโฟกัสแค่ หนึ่งถึงสอง พฤติกรรมที่ทำง่ายที่สุดก่อนครับ เช่น เพิ่มผักในจานอาหารทุกมื้อให้ได้ครึ่งจาน หรือดื่มน้ำเปล่า หนึ่ง แก้วก่อนมื้ออาหารทุกครั้ง ทำไมดีกว่า การเริ่มต้นเล็กๆ จะช่วยให้สมองของเราไม่รู้สึกต่อต้านครับ และเมื่อเราทำสำเร็จเล็กๆ น้อยๆ ได้บ่อยๆ สมองก็จะหลั่งสารโดปามีน ซึ่งเป็นสารแห่งความสุขและแรงจูงใจ ออกมาทำให้เรามีกำลังใจที่จะทำต่อไปเรื่อยๆ ครับ สอง. เชื่อมโยงกับนิสัยเดิมที่มีอยู่แล้ว หรือ habit stacking ครับ นี่คือเทคนิคที่ทรงพลังมากครับ คือการนำนิสัยใหม่ที่เราอยากสร้าง ไปเชื่อมโยงกับนิสัยเก่าที่เราทำอยู่แล้วเป็นประจำ ยกตัวอย่างนะครับ เช่น หลังจากตื่นนอน ฉันจะดื่มน้ำหนึ่งแก้ว หรือหลังจากแปรงฟันตอนเช้า ฉันจะกินผลไม้หนึ่งชิ้น หรือหลังจากกินข้าวเที่ยงเสร็จ ฉันจะเดินย่อย ห้า นาที ทำไมดีกว่า สมองของเราจะสร้างการเชื่อมโยงได้ง่ายมากขึ้นครับ เราไม่ต้องใช้พลังใจในการเริ่มต้น เพราะมีตัวกระตุ้นหรือ cue จากนิสัยเดิมอยู่แล้วครับ สาม. ทำให้ง่าย ถ้าอยากให้เรากินดี ก็ต้องทำให้มันง่ายที่สุดครับ เหมือนที่เราเคยคุยกันเรื่องการสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อสุขภาพครับ วิธีทำ เตรียมอาหารสุขภาพล่วงหน้าในวันหยุด มีวัตถุดิบสุขภาพดีติดบ้าน วางของสุขภาพในที่เห็นง่ายครับ ทำไมดีกว่า เมื่อมีตัวเลือกดีอยู่ใกล้ตัวและสะดวก เราก็มีแนวโน้มที่จะเลือกทำในสิ่งที่ดีต่อสุขภาพมากขึ้นครับ สี่. ให้รางวัลตัวเอง การให้รางวัลตัวเองเมื่อเราทำพฤติกรรมดีๆ ได้สำเร็จ จะช่วยเสริมแรงให้สมองอยากทำซ้ำครับสำคัญคือรางวัลควรเป็นรางวัลที่ไม่ใช่ของกินนะครับ เช่น ดูหนังเรื่องโปรด พักผ่อน ซื้อหนังสือ หรือให้เวลากับงานอดิเรกครับทำไมดีกว่า การให้รางวัลที่เหมาะสมจะช่วยเสริมสร้างวงจรนิสัย หรือ habit loop ทำให้พฤติกรรมกินดี ฝังรากลึกในชีวิตเรามากขึ้นครับ
หลักการง่ายๆแบบนี้โปรทำตามได้เลยค่ะ
ใช่เลยครับ และอีกหนึ่งหัวใจสำคัญของการกินดีคือ การกินอย่างมีสติครับ
กินอย่างมีสติคืออะไรคะหมอ คือต้องนั่งสมาธิก่อนกินข้าวเหรอคะ
<laughs> ไม่ขนาดนั้นครับคุณโปร Mindful Eating ไม่ใช่การควบคุมอาหารแบบเคร่งครัดนะครับ แต่มันคือการใส่ใจและรับรู้ประสบการณ์การกินอย่างเต็มที่ครับ คือการที่เราค่อยๆกินช้าๆ และเลียดรสชาติ สังเกตกลิ่น สัมผัส เนื้อสัมผัส และความรู้สึกอิ่มของร่างกายครับ ไม่ใช่การกินไปดูทีวีไป เล่นมือถือไป หรือกินไปทำงานไป
โปรกินเร็วมากเลยค่ะหมอ ไม่เคยสังเกตเลย
นั่นแหละครับ การกินอย่างมีสติมีประโยชน์มากครับ ช่วยให้เรารู้สึกอิ่มเร็วขึ้น และกินได้น้อยลงโดยธรรมชาติ ช่วยให้เราเพลิดเพลินกับอาหารมากขึ้น โดยไม่ต้องรู้สึกผิดเลยครับ และที่สำคัญที่สุดคือ ช่วยให้เราแยกแยะความหิวจริง กับความอยากหรือความเบื่อได้ดีขึ้นครับ
อ๋อ ความหิวจริงกับความอยาก มันต่างกันยังไงคะหมอ
เป็นคำถามที่ดีมากครับคุณโปร หลายคนสับสนระหว่างสองสิ่งนี้มาก ๆ ครับ ความหิวทางกาย physical hunger อันนี้คือความหิวจริงครับ จะค่อยๆเกิดขึ้น มีอาการทางกายที่ชัดเจน เช่น ท้องร้อง ท้องว่าง รู้สึกหิวขึ้นมาเรื่อยๆ ไม่ได้หิวแบบทันทีทันใด พอเราได้กินอาหารแล้ว ร่างกายจะรู้สึกอิ่มและพอใจครับ ความหิวทางอารมณ์ หรือความอยากหรือความเบื่อ อันนี้มักจะเกิดขึ้นฉับพลันครับ ไม่ได้มีอาการทางกายที่ชัดเจน แต่จะรู้สึกอยากกินอาหารเฉพาะอย่างมากๆ มักจะเป็นจังก์ฟู้ดหรือของหวาน และมักจะเกี่ยวข้องกับอารมณ์ เช่น เครียด เบื่อ เศร้า เหงา พอกินเข้าไปแล้ว อาจจะรู้สึกผิดหรือไม่พอใจในภายหลังได้ครับ การฝึกกินอย่างมีสติจะช่วยให้เราหยุดคิดก่อนกิน และถามตัวเองว่า นี่เราหิวจริง หรือแค่เบื่อ เครียด อยากเฉยๆ ซึ่งจะช่วยให้เราเลือกกินได้อย่างชาญฉลาดมากขึ้นครับ ทีนี้เรามาดูอีกหนึ่งประเด็นที่คนลดน้ำหนักมักจะเจอ นั่นคือเรื่องของ cheat meal หรือ cheat day ครับ หลายคนตั้งใจทำดีมาทั้งสัปดาห์ พอถึงวัน cheat ก็จัดเต็ม จนบางทีน้ำหนักเด้งกลับมาเยอะกว่าเดิมอีก
ใช่เลยค่ะ บางทีโปรก็กลัวมากเลย ไม่รู้จะจัดการยังไงดี
การจัดการ cheat meal หรือ cheat day เนี่ย ต้องทำอย่างชาญฉลาดครับ อย่ามองว่ามันคือรางวัลของการอดอาหารที่ทรมานมาทั้งสัปดาห์นะครับ แต่ควรมองว่ามันคือการผ่อนคลายที่วางแผนไว้ หลักการง่ายๆคือกำหนดปริมาณและความถี่ เช่น สัปดาห์ละหนึ่งมื้อ ไม่ใช่ทั้งวัน หรือถ้าเป็นวันก็ต้องจำกัดปริมาณให้เหมาะสมนะครับ เลือกของที่อยากกินจริง ๆ ไม่ใช่กินทุกอย่างที่ขวางหน้า เพราะคิดว่านี่คือโอกาสสุดท้าย ลองเลือกของที่คุณโหยหาจริง ๆ แค่อย่างเดียว แล้วทานอย่างมีสติครับ กลับมาสู่แผนเดิมทันที นี่คือหัวใจสำคัญครับ อย่าปล่อยให้การหลุดไปหนึ่งมื้อหรือหนึ่งวัน กลายเป็นพังแล้ว แล้วก็กินต่อยาวๆเลยนะครับ ย้ำเรื่องไม่ใช่ all or nothing thinking ที่เราเคยคุยกันไปในพอดแคสต์เรื่องวินัยครับ กลับมาเริ่มใหม่ที่มื้อถัดไปเลยครับ ประโยชน์ การมี cheat meal อย่างชาญฉลาด จะช่วยลดความรู้สึกอัดอั้น ลดความอยากอาหารที่ไม่ดี และลดความเสี่ยงของการตะบะแตก หรือการหลุดยาวๆได้ครับทำให้การสร้างนิสัยกินดีในระยะยาว มีความยืดหยุ่นและยั่งยืนมากขึ้นครับ สุดท้ายครับ ทุกการเดินทางย่อมมีอุปสรรค การสร้างนิสัยกินดีก็เช่นกันครับ แต่เรามีวิธีรับมือ ความเบื่อหรือความจำเจ ลองเปลี่ยนเมนู ค้นหาสูตรอาหารสุขภาพใหม่ๆ หรือชวนเพื่อนกินสุขภาพด้วยกัน เพื่อเพิ่มความหลากหลายครับ ความเครียดหรืออารมณ์ จัดการความเครียดด้วยวิธีอื่นที่ไม่ใช่การกินครับ เช่น ออกกำลังกาย ฟังเพลง ทำสมาธิ หางานอดิเรก หลุดบ้างไม่เป็นไร ย้ำอีกครั้งว่าการหลุดไปบ้างไม่ได้แปลว่าวินัยพัง หรือแผนพังทั้งวันหรือทั้งสัปดาห์นะครับ เหมือนที่เราเคยคุยกันไปในพอดแคสต์เรื่องวินัย สิ่งสำคัญคือ กลับมาเริ่มใหม่ที่มื้อถัดไปครับ อย่าปล่อยให้มื้อที่หลุดแค่มื้อเดียว มาทำลายแผนทั้งวันหรือทั้งสัปดาห์ของเราครับ
เข้าใจเลยค่ะหมอ เหมือนมีแผนรับมือแล้ว
ใช่เลยครับคุณโปร สรุปง่ายๆนะครับ การสร้างนิสัยกินดีตลอดชีวิต คือการเข้าใจและนำเข้าวินัยมาปรับใช้ทั้งเป้าหมายที่ชัดเจน การจัดการอารมณ์ การนอน การจัดการความเครียด สภาพแวดล้อม แรงสนับสนุน และที่สำคัญที่สุดคือ การรักในกระบวนการสร้างนิสัยที่ดีอย่างต่อเนื่องครับ วินัยไม่ใช่การฝืน แต่คือการสร้างนิสัยครับ สำหรับวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้ว หวังว่าท่านผู้ฟังจะสามารถนำความรู้นี้ไปสร้างนิสัยกินดีเพื่อสุขภาพที่ยั่งยืนได้นะครับ
ถ้าคุณเองก็เป็นคนหนึ่งที่รักสุขภาพ อยากดูแลหุ่น และร่างกายให้แข็งแรงจากภายในสู่ภายนอก อย่าลืมกด subscribe ติดตาม ช่องหมอเฟิสท์บอกต่อกินดีชีวิตเปลี่ยนไว้เลยนะครับ จะได้ไม่พลาดเคล็ดลับดีๆ ที่เรานำมาฝากกันเป็นประจำครับ และสำหรับใครที่อยากปรึกษาเรื่องการกินเฉพาะบุคคล หรือมีคำถามเพิ่มเติม สามารถติดต่อหมอเฟิสท์ได้ง่าย ๆ ที่บ้านเขียวที่อยู่ในคำอธิบายใต้คลิป หรือสแกนบน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ